ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับ ปณชัยมีดเหน็บไทยนะครับ รีวิวมีดนะครับ มีดกระทิงเบิกไพรลายวายุเทพ นะครับ เป็นมีทั้งผิวธรรมดานะครับ ผิวขาว นะฮะ แล้วก็ ผิวสุริยคาตนะครับ ลายทอง นะฮะลายทองนี่คือตอกลายนะครับ แล้วก็ เลื่อมลายด้วยทองเหลืองนะครับ เป็นงานค่อนข้างทำยากนะครับ โลโก้เล่มแรกก็จะชัดเจน นะครับ ด้ามนะครับเป็นด้ามท้าวเวสสุวรรณ นะฮะ แกะรายละเอียดนะฮะ แกะรายละเอียดมากละเอียดมากครับสวย นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นผิวสุริยคาตนะครับ ลายทอง เป็นลายวายุเทพนะครับเล่มนี้ผมจัดให้เป็นงานพรีเมียมนะฮะ ตั้งชื่อลายเพิ่มเป็นวายุเทพ อันนี้ก็เป็น นะครับ ใบขาวนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กโบลอนนะครับ สองเล่มนี้ปั๊มโลโก้ไม่เต็มนะครับเพราะว่าเหล็กมันแข็งมากนะฮะ เหล็กแข็งมากปั๊มไม่ลงนะครับขนาดใช้เครื่องปั๊มกระแทกตัวใหญ่ๆแล้ว สำหรับด้ามนี้นะครับ ครุฑ อันนี้คือปอกกันลายไทยนะครับเป็นทองเหลืองหล่อลายนะฮะ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นด้ามครุฑนะฮะ ด้ามครุฑ เป็นงานแกะมือนะครับเป็นงานวิจิตรศิลป์สวยงามมากนะครับ สวยงามนะฮะสันมีดโอเค นะครับ อันนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อีกมือหนึ่งถือกระบองมือขวาถือกระบองมือซ้ายถือดอกบัว นะครับ เป็นงานวิจิตรศิลป์นะครับสวยงาม ลายวายุเทพนะครับ คมนะครับคมแต่งคมให้เรียบร้อย นะฮะ ผิวเป็นผิวอิคิบนะฮะผิวสุริยคาตนะครับ เป็นงานค่อนข้างทำยากนะครับ ฝักนี่ยังไม่เสร็จดีนะครับเป็นฝักไม้ แก่นมะเกลือนะครับ นะฮะเดี๋ยวต้องส่งไปแกะสลักลวดลายอีกนะครับ ชุดนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จแค่ด้ามกับใบมีดนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับใน ช่อง YouTube ของปณชัยมีดเหน็บไทย นะครับ คนไหนสนใจทักมานะครับงานพรีเมียมอย่างนี้นานๆทำทีครับ ชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเพราะว่าเป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำ นะครับ ใครสนใจโทรมาครับ 0932157944 นะครับ ผมปณชัยมีดเหน็บไทยนะครับแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรเลยนะครับ 0932157944 โอเคครับ สวัสดีครับ